สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาอยู่กับนี่นะฮะ ตรงเนี้ย กับ Bike Sure นะฮะนี่ Bike Sure กับคุณแมนนะฮะนี่คุณแมนนะคุณแมนใส่แว่นอะไรมากันน้ำฝนยังไง
สวัสดีครับ
ฮะจะไปเล่นสงกรานต์ป่ะ
กัน UV ครับวันนี้กัน UV
เหรอ อันนี้เป็นแว่นอะไรนะ
แว่นจริงๆแล้วเนี่ยครับพวกเนี้ยเลยเป็นแว่นที่แบบปั่นถ้าจริงๆกลางวันนะครับพวกนี้มันจะใส่กรองแสงได้แต่พอมาอยู่ในที่ร่มอะครับมันก็จะใช่ใช่มันก็จะใสครับลองใส่ดูว่าหล่อขึ้นไหมครับโอ้โห
มันจะใส อ๋อ โอ้
เป็นด็อกเตอร์เลยครับ
หมายถึงว่าแว่นตัวที่คุณใส่เนี่ยนะ
ใช่
อันนี้ดาวอังคารเนี่ยมานะ
ไม่จอเล็กไม่มีใช่ไหม
นี่นะฮะ
ก็จอเล็กไป
ทำไมมาถึงดาวอังคาร
อันนี้เราทำธรรมชาตินะขอบอกว่าเราคุยกันแบบธรรมชาติ
ครับ
ขายของได้เต็มที่
ขอใส่ด้วยนะ
ครับ
นะก็คือว่ามันเป็น
ได้พี่
กัน UV ด้วยกันแสงด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วใสอย่างนี้แล้วตอนออกข้างนอกมันก็จะปรับแสงด้วย
ใส่ ใช่จะช้าขึ้น
โอ้โหนี่แว่นนะฮะอ่ะวันนี้เรามาดูนี่ดีกว่า เมื่อกี้มาเป็นครอบครัวเห็นปะ ดีเนาะ อันนี้มันก็ดูหนาๆหน่อยมีดอกยางมีอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็ถือว่าโอเค ก็ขึ้น
คือร้านอื่น
<laughs>
ครับ
เราตั้งเต็มโต๊ะเลยนี่คืออะไรครับเนี่ย
ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า ตีนผีครับพี่ตีนผีบวกลูกรอกไปด้วยเลย
ส่วนหนึ่งของตีนผีใช่ไหมไอตัวที่สับเกียร์ที่ตอนเราเลื่อนเกียร์แก๊ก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 
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับนี่ตัวนี้เลยพี่ หรือไม่ก็ตัวนี้พี่ แบบนี้
อันนี้คือชุดมัน
ใช่ใช่ใช่
ส่วนที่ตีนผีเขาจะคือตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ตีนผี
ใช่
นะ
ตอนนี้ก็คือเรา
ขอนิดนึง
ครับ
ก่อนจะไปเรื่องอื่นทำไมถึงเรียกตีนผี รู้ประวัติไหม
อันนี้ผมก็ไม่รู้เลยครับ
เนาะ ทำไมถึงเรียกตีนผี
เข้าเรื่องเถอะ
<laughs>
ถ้าใครๆรู้นะแนะนำเราได้นะบอกเราได้เพราะว่า เขาเรียกกันมานานแล้วเนาะ
ได้ครับ
จริงๆคือจริงๆมันเป็นชุดเกียร์นั่นแหละตัวสับเกียร์หลังถ้าเกิดเราเรียกศัพท์ทางเป็นทางการคือตัวเปลี่ยนเกียร์หลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ศัพท์ที่ อะไรนะคน สายปั่นเขาเรียกกันเขาเรียกตีนผี
ครับ ครับ
ครับผม
ตัวนี้คือตีนผีพี่
โอเคนะนี่คือชุดนี้
ตอนนี้ก็คือเราจะมาให้ความรู้กันว่าจะมีลูกรอกแต่งหรือว่าลูกรอกซิ่งกันตอนเนี้ยนะที่แบบกำลังนิยมกันเลยครับ
ที่จะเห็นได้ว่านะลูกรอกเนี่ยมีอันนี้คือ
ของเดิมๆใช่ใช่ครับ
ลูกรอกเล็ก
แบบเก่า
เอาเดิมๆจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่เดิมๆเป็นอย่างนี้
แล้วอย่างเงี้ยโหลูกมึงเบิ่มเลยนะ
ใช่ครับเป็นลูกรอกซิ่ง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้ามันจะต่างกันตรงไหนเนาะอย่าง
ใช่ครับ
เบิ่มกับอย่างเงี้ย
มันมีวิธีทดสอบ
ฮะ
มันมีวิธีทดสอบ
อ่า
แล้วมีอะไรนะมีคาร์บอนด้วยเหรอ
ใช่ครับ มีคาร์บอนเนี่ยพวกนี้คาร์บอน
มีคาร์บอนมีเหล็กมีอะไรนะมีอลูมิเนียม
ใช่ครับ อลูมิเนียมใช่ครับประมาณนี้พวกเนี้ยแต่ถามว่า
อ๋อ อ่ะมาดูกัน
อ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงมั่ง
อ่าฮะ
มีคำถามอะไรไหมครับ
เอาก่อนเลยครับ
อ่าครับผม
เอาก่อนเลย <laughs> เปิดก่อนเลย
อ่า
เอาเลยเปิดเลย
เปิดเลยเดี๋ยวผม
โอเคก็สมัย
<laughs>
เดี๋ยวผมบวก
นี้เนี่ย
เอาผมขอตรงนี้ก่อนแล้วกันถ้าใครอยากติดต่อกับร้าน
เองครับ
Bike Sure นะขอตรงนี้ก่อนแล้วกันสมมุติว่าอยากจะ up อยากจะอะไรจักรยานเปลี่ยนจักรยานนี่นะฮะตรงนี้นะรับ
<laughs> ครับ ได้ครับผม ได้ครับ ครับ
turn ซื้อขายจักรยานครับผมนี่นะฮะ
โอเค ใช่ครับผม ก็คือช่วงนี้มีคนหลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามาอยู่ว่ามีลูกรอกแต่งไหมหรือว่าอยากจะแต่งรถเนี่ยแต่งตรงไหนได้บ้างอยากให้มันลื่นขึ้นดีขึ้นเนี่ย
อ่า อืม อ่า อ่าฮะ
เราก็จะแนะนำตัวนี้เลยพี่ครับตัวนี้เป็นตัวลูกรอก เซรามิกนะครับที่เป็นผู้เล่ที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ถามกันว่าเอ้ยแล้วมันใหญ่ขึ้นเนี่ยต้องตั้งคำถามว่าใหญ่ขึ้นแล้วมันดียังไง
อ่า อ่า
แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่า ไอ้มันเปลี่ยนไปเนี่ยที่จะใส่รถลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วมันดียังไง
อืม
มันใหญ่ขึ้นแล้วจะดียังไงเพราะอะไรถึงต้องเปลี่ยนนะครับประมาณนี้
อ่า ใช่มาดูกันดีกว่า
เราก็จะมาอธิบายกัน
ฮะ
ในขั้นแรกอันเนี้ยเป็นของเดิม
เดิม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 ๆใช่ไหมที่มากับตัว
ใช่เดิม ใช่ครับ
ชุดขับต่างๆจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นอย่างนี้เลย
ก็คือเท่ากันทั้งสองลูก
ใช่ครับเท่ากันสอง
นะ
ซึ่งตัวเดิมของเขาเนี่ยถ้าจะให้ถอดออกมาแล้วรื้ออะครับตัวเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเพลาตรงกลางแล้วก็ใช้ตัว แหวนประกบเนี่ยทำให้มันหมุนนะครับ
แหวน อ่า
อาจจะ
ไม่มีลูกปืนว่ากันเถอะ
ใช่ใช่ไม่มีลูกปืนถูกต้อง
เป็นการประกบเฉยๆ
ใช่ครับ
โอ้โหผมคิดว่าตรง
อ่า
โอเคขอหกเหลี่ยมเบอร์ตัวนี้หน่อย
เนี้ยมันมีลูกปืน
อ่านี่คุณจะแกะเลยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวแกะเลยครับ
เอางั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับจ๊อบเดือดเช็ครถเปล่า
คือเราขอหกเหลี่ยมกันสดๆเลยนะฮะ
นำที่เป็นครับ ครับ เดี๋ยวผมแกะให้เลยนะครับ
แต่ถ้าคุณแกะไม่ออกนี่เป็นเรื่องเลยนะ
แกะออกยังไง
<laughs> นี่เขาซ่อมจักรยานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะตอนเขาเปิดร้านครั้งแรกเขาทำเองทุกอย่าง
อ่ะ ตั้งแต่เกิดนะฮะไม่ใช่
นะ ใช่คุณทำเองทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ถอดมาอย่างนี้เลย
โอเคใช่ถอดมาอย่างนี้เลย
อ๋อมันเป็นแค่แหวนรองเป็นแค่บูทเอง
จะเป็นประกบ
อ่า
บูทประกบอย่างนี้เห็นไหมมันก็ทำใช่ทำให้มันหมุนประมาณอย่างเงี้ยนะพี่อย่างเงี้ย
เป็นบูทเขาเรียกบูทเขาเรียกบูท
อ๋อไม่มีลูกปืนเลยจะเห็นว่าไม่มีลูกปืนมันใช้การ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องมันก็เลย
บูท แหวนเฉย
ทำให้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ๆอืม
บอกไปเลยไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับประกบปั๊บปั๊บ
อ๋อใช่มันจะมีความหนืดของมันถ้าเราบีบแน่นๆมันก็จะมีความหนืดของมัน
แล้วมันก็ ใช่ครับ ใช่ครับเห็นไหมครับมันก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับประมาณนี้
อ๋อ นี่นะฮะ
แต่พวกนี้เนี่ยจะมีเป็นลูกปืนอยู่ข้างในของมันนะครับประมาณนี้
อ๋อมีคล้ายๆแบริ่งเป็นลูกปืนตลับของมันเลยโอ้คุณไม่ยุ่งอีกแล้วคุณเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ กระจุยกระจายไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่กระจายหมดเดี๋ยวหาเขาหาไม่เจอนะเรียบร้อยนะเอาไปตั้งห่างๆนี่มือบอลอยู่เนี่ยคนเนี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรประมาณนี้ ไว้ตรงนี้เลย
นะ
<laughs> นี่นี่ก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวคุณไปปัดกระจายหมดเขาใส่กลับคืนไม่ได้ขายไม่ได้นะคุณซื้อเขาไหม
อ่าอ่า
อืม
ไม่เป็นไรพี่สบายสบาย
เอาต่อต่อต่อครับ
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าที่เขาใช้ชุดนี้อยู่แล้วเขาสามารถเอามา
อ่า ครับ
turn แล้ว up เป็นตัวนี้ได้
ไม่ได้ turn พี่ซื้ออย่างเดียวใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้ turn ซื้ออย่างเดียว อ๋อเพราะตัวนี้ up ไม่ได้
ใช่ครับอันนี้ไปทำอะไรไม่ได้แล้วพี่
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับก็
ก็ซื้ออย่างเดียวซื้อเปลี่ยนได้
ซื้อเปลี่ยนได้ใช่ครับเปลี่ยนที่นี่ได้เลย
เปลี่ยนที่นี่ได้ แล้วที่นี่ รับของไปทิ้งให้
ได้พี่ลงถังขยะประมาณนี้โอเค
<laughs> นะ นี่อ่ะ
อ่ะต่อครับ
ประมาณนี้แล้วก็โอเคถามว่าตัวนี้มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเป็นบูทเนี่ยเราได้เป็นแบริ่งทำให้ลื่นกว่าถามว่าเอ้ยมันลื่นกว่ายังไงเราก็แค่สมมติชั้นอันแรกคือโอเคมือแตะก่อนนะครับมือแตะโอเค
อ่า อ่าโอ้ย
ไหลได้ดีนะครับ
นี่มันกะจะหมุนไม่หยุดกันเลยนะ
เดี๋ยวดิพี่แมนมือแตะอันนี้มันก็แตะได้มันก็ลื่น
ใช่ครับ
อ๋อไหนไหนเลื่อนยังไงนะ
ได้เนี่ยมันก็ลื่นได้เนี่ย
คุณปั่นกี่ทีนี่ก็ปั่นทีเดียว
เนี่ย
ครับอ่าฮะ
ไหน
พี่แมนมีวิธีที่ลื่นบอกว่า
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
ลื่นกว่านี้ไหมอ่ะ
นั้นเราลองดูซิว่าถ้าไม่ใช้มือแตะใช้ลมแล้วกันว่ามันจะหมุนไหม
จริงดิ
เอางั้นเลย
ลม
นี่คุณเป่าเลยเหรอ
เห็นไหมเป่าก็หมุนแล้วนะครับ
เป่าอันนี้ดิ
เอาเป่านี่
เป่าอันนี้
เป่านี้ไม่มีทางหมุน
นี่
เป่านี้เลย
ก็หมุนแล้วนะ
หรอก อ่า
เป่าให้ตายเหอะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม ก็ไม่หมุน
<laughs>
อ่า
มือหมุนยังไม่ไปเลย
อ่า
ใช่ครับก็คือตัวนี้เนี่ยแรงเสียดทานเนี่ยมันจะน้อยกว่าเห็นไหม
น้อยมาก
โอ้โห
คือแบบว่าแค่ลมเบาๆก็ทำให้หมุนแล้วกับนับภาษาอะไรกับแรงขาของเราที่ทำให้มันหมุน
อืม
ขอหกเหลี่ยม
นะครับ อ่า
<laughs> ไม่ต้องไม่
อ๋อ
พี่แมนอีกนิด
ต้องไม่ต้อง
ครับ
นึง
อันนี้ของชิมาโน่ใช่ไหมฮะ
ผม
ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นชุดแต่งครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อผมเห็น105ผมนึกว่าเป็นชิมาโน่ 105
กำลังจะเข้าคำถามนี่ไงว่าพี่แมนสมมุติว่า
อ่ะได้
ผมเห็นเนี่ยอย่างที่พี่นงเห็นเนี่ยคำว่า 105
คุณใส่แว่นแล้วเขาจะขายได้เหรอ
ครับ
แล้ว
อ่ะ
จำเป็นที่จะต้องใช้ตีนผี105ไหมพี่แมนอย่างเช่นผมมีโซ
อ่ะอะไรอย่างนี้
โอเค
ล่าผมมีไทก้าผม
ครับ
เอ้ยคุณ
ครับ
มีอะไร
ถามดีตรงนี้เขาเขียนว่า105
ครับ
ก็ใช่ไงผมก็เลยสงสัยว่าทำไม
ใช่ครับ
ตีนผี
ต้องจำเป็นไหม
ครับ
มันต้องใช้กับ105ได้ไหม
ใช่ใช่
อืม
อ่ะ
แต่ละตัวครับในเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีประมาณสักสามตัวละกัน
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
UT
ใช่ครับสามตัวประมาณนี้
แล้วก็ มี S800
อ่า โอเคอันนี้เป็น5800นะครับ
นี่ อ่า
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ใส่ตีนผีเนี่ยคนละรุ่นกันเลย
อ๋
อ๋อคนละรุ่นกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคือจะต้องมีสำรองให้ลูกค้าทุกรุ่น
อ อื
แต่
ม
ใช่ครับ
มีหมดใช่ไหมพี่แมนไทก้าโซล่าอ๋อ
ไทก้าไม่มี ใช่ครับก่อนที่คุณสมมติถ้าผมลองคงคือก่อนที่คุณจะอัพมาเป็นคุณอัพชุดขับก่อนเลยดีกว่า
ไทก้าไม่มี อ่า
ง่ายกว่านะเพราะไทก้ากับ105ราคาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเท่าไหร่นะ
มาเป็น 105 ใช่ครับใช่ครับก็คือ
อืม
เออ
อัพชุดขับก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอัพมาเป็น105ก่อนหรืออัพมาเป็น11 speed ก่อนหรือ12 speed ก่อน
อ๋อ
ค่อยมาเปลี่ยนตัวลูกรอกแต่งแหละ
แสดงว่า105ตัวนี้ใช้กับ105
อืม อืม
ใช่ครับ
ชิมาโน่105
อืม
มันมีเฉพาะรุ่นมัน
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นของมัน
UT นี่คืออะไร UT
อุนเตก้า
อันเทก้า
อ๋ออุลเทกาออนเทกา
อืม
ใช่ครับอุนเทก้า
อันเตก้า
นู่นน่ะ 580
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น105ตัวรหัส5800
5800
อ้าวแล้วเอา 105นี้ใส่ได้ไหมลูกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ หนึ่งไม่ได้ ใช่ครับไม่ได้
อ๋อก็เป็น
ไม่ได้
ด้วยเห็นไหม
105 5800เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือคนละตัวคือคนละตัวเลย
คนละตัวเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นบางทีซื้อผิดซื้อถูกซื้อมั่วซื้ออะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำไมมาใส่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าตัวแกนตัวเนี้ยครับเนี่ยระหว่างสองตัวเนี้ยครับสองตัวเนี้ยครับ
อือฮะ
จะไม่เท่ากัน
จะไม่เท่ากันใช่ครับแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เท่ากันหมดเลยประมาณนี้
อืมเนี่ยตัวแกนเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นได้ว่าตัวแกนเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ครับ
กับตัวเนี้ยเห็นไหม
อ่าอย่างเช่นร่องอย่างเงี้ยไม่เท่ากันนะใช่ครับ
เห็นได้ว่า ต่างกันร่องใช่ร่องจะต่างกันเห็นชัดนะคืออันนี้ไม่ต้องเอาเวอร์เนียมาวัดเลยนะ
ใส่ไม่ได้ครับ
อืม
ใช่ครับไม่
ดูกับสายตาก็รู้แล้วว่ามันเนี่ย
ใช่ครับไม่จริงๆแล้วไม่ต้องลองก็ได้นะครับเพราะว่าที่ร้านเราลองให้แล้วครับเอาใส่ไม่ได้
อย่าง มันไม่เหมือนกัน นะ
อ๋อ
อย่าฝืนนะฮะอย่าฝืน
ใช่ใช่ใส่ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นรุ่นใครรุ่นมันจริงๆเอามาให้ผู้เชี่ยวชาญใส่ดี
ฮะ
งั้นผมถาม
กว่า
อ่า
แทนคนดูอีกอย่างก็คือว่า
ครับ
อ่า
ใส่แล้วลื่นจริงใช่ไหม
อ่า
ใส่แล้วลื่นจริงใช่ไหมโอเคเราจะอธิบายอย่างนี้ครับอธิบายเป็นเชิงวิชาการเลยก็คือไอตัวลูกรอกเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้ลูกรอกตัวเดิมอะครับเป็น
อืม
ตัวเล็กเนาะทำให้โซ่อะครับมันจะค่อนข้างที่จะมีการเขาเรียกโค้งงอค่อนข้างเยอะโค้งงอของโซ่สมมติผม
อืม หมายถึงว่าลูกรอกมันเล็กมันเกิดการโค้งงออย่างนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเจน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ สมมติใส่แบบปุ๊บเห็นไหม
นี่นะฮะ
อืม
มันค่อนข้างโค้งเยอะ
ตอนนี้นะดูรอยหักมันนะ
อ่าอ่า
อ่า
ดูรอยหักมันนะ
ใช่ครับมันจะโค้งเยอะ
ทุกคนดูรอยหักตรงนี้นะ
อ่าใช่
ใช่ครับมันจะค่อนข้างโค้งเยอะแต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่ตัว
อ่า อ่า
ลูกรอกใหญ่นะครับมันก็จะกว้างเลยมันจะไม่งอเยอะ
อ๋อส่วนโค้งมันจะตรงมากกว่า
ใช่ครับ
ก็คือแรงเสียดทานมันจะน้อยกว่า
อ่าใช่
ใช่
ใช่ครับประมาณเนี้ย
อ๋อชัดเจนนะฮะ
ใส่ โอเค
อืม
สมมติอย่างนี้ละกัน
โอเคนี่เห็นภาพแล้วนี่ไง
อ่า
อ่า
เห็นไหมมันก็จะ
กับอันนี้
คือมันไม่หักว่างั้นเถอะ
แบบแทบจะตรง
กับอันเนี้ย
ใช่ครับ
กับอันเนี้ยเทียบกันเลยเนี่ย
ใช่ครับ
อันนั้นมันหักเป็นข้อเลย
อ่าอ่า
ใช่ครับ
เพราะว่าการหักเป็นข้อเนี่ยมันเกิดแรงเสียดทาน
แรงเสียดทาน
ใช่แรงเสียดทานเนี่ยมันจะเป็นแรงเสียดทานในเนี่ยระหว่างโซ่อย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้มัน
ฮะ
อืม
ใช่ระหว่างข้อเนี่ยมันก็จะเสียดทานเยอะพอเสียด
อืม
อืม
ทานเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้มีแรง เฉื่อยแรงฉุดแรงลงไปประมาณนี้ทำให้ต้องใช้อาศัยในการแรงปั่นที่เพิ่มมากขึ้นก็ตามหรือว่า
ใช่ อ่า
อืม
แรงที่หมดลงไปที่เร็วก็ตามประมาณนี้
อืม
อ่า
ใช่ครับก็เลย
เพราะ อย่างละนิดอย่างละนิดอย่างนิดเนี่ยโซ่หนึ่งเส้นหนึ่งกี่ข้อไม่รู้นะอย่างละนิดอย่างละนิด
ใช่ครับอ่ะหรือถ้าอยากอธิบายไม่เข้าใจคืออ่ะสมมติเราอธิบายว่าโซ่เนี่ยเป็นท่อน้ำ
อ่า
ท่อน้ำเนี่ยอ่ะโค้งโค้งเยอะๆนะครับ
แล้วน้ำไหลมา
ใช่ครับโค้งเยอะๆเนี่ยโค้งเยอะๆพอน้ำเปิดน้ำมาปุ๊บกว่ามันจะมาถึงปลายเนี่ยแรงมาถึงปลายเนี่ยก็จะใช้เวลาและก็แรงเสียดทาน
อืมอืม อืม
ใช้แรงเยอะ
ค่อนข้างเยอะใช่แต่ถ้ากลับกันทำให้มันโค้งแบบโค้งน้อยๆนะครับโค้งน้อยๆหรือ
อืม อืม
โค้ง
แบบตึงไปเลยเปิดทีเดียวแป๊บเดียวมันก็จะมาตรง
ตึงไปเลย ถึงเลย
อืม
นี้แหละก็คือเนี่ยคือก็อธิบายก็คือหลักการก็คือทำให้ ข้อของโซ่เนี่ยใช้ได้น้อยใช้ข้อน้อยละกันไม่ได้โค้งเยอะทำใ
อ่าฮะ อ่าเข้าใจแล้ว
อืม
ห้ลดแรงเสียดทานตรงนี้ไป
ก็สรุปง่ายๆก็คือว่าลูกรอกตัวเนี้ยไปทำให้โซ่เนี่ยไม่เกิดแรงเสียดทานมากขึ้นหนึ่งละ
ใช่ครับ
สองระบบที่
เป็นลูกปืน
ลุกเป็นลูกปืนไม่ใช่เป็นบูท
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อีกหนึ่งคำถามพี่แมน
ครับ
สแลมมีไหม
สแลมก็ยังไม่มีครับ
สแลมยังไม่มีนะสแล
ใช่
ส่วนใหญ่จะเน้นที่
มยังไม่มีนะ
ของเราใช่ครับ
ชิมาโน่นะ
สแลมยังไม่มีนะ
ตอนนี้ก็คือมีของชิมาโน่
สรุปง่ายๆก็คือว่าตอนเนี้ยมีของตระกูล105กับอุนเท
ใช่ครับ
อุน
ก้า
เทก้า
ใช่ครับ
สแลมยังไม่มี
ส
ใช่ครับ
แล้วอะเกียร์อีกอะไรนะอีกอันหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งก็ยังไม่มีใช่ไหม
แลมไม่มี คอมแพค แคมปัส
ยังไม่มีพี่
อ่าก็
มีแต่พวกนี้
ยังไม่มีโอ้โหโคตร
ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่มีเท่านี้
ลื่นเลยว่ะ
แล้วพวกตระกูล XTR พวกอะไรพวกนี้ใส่ได้ไหมหรือว่าเขาไม่นิยมใส่
ไม่นิยมใส่แต่สุดท้ายแล้วถ้าสมมติลูกค้าเขาเรียกว่าใช้อะไรอยู่เงี้ยต้องการเปลี่ยนเนี่ยถามเราได้เดี๋ยวเราลองหาของให้
อ๋อเขาไม่นิยมใส่ใช่ไหม อืม
หาให้
อ่า
อ๋อ
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราลองหาของให้
ก็คือจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้การันตีว่ารุ่นเนี้ยยังไม่มีแต่แค่ว่าลองทักมาแล้วเดี๋ยวจะลองหาดู
ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าที่ร้านเราอ่ะตอนเนี้ยก็คือจะมีเป็นพวก105ทั้งหมดและอันเทก้า
ครับผม
ใช่ครับสามารถแต่งได้ประมาณนี้
อ่า อันนี้คือราคาใช่ไหม
ใช่ 1,190 บาท
นี่นะฮะเขามีบาร์โค้ดเลย 1,190 บาท
อันนี้พร้อมเปลี่ยนไหมเนี่ย
พร้อม
ไม่
พี่แมน
เปลี่ยนไหม
พร้อมไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อมใช่ไหม
มีค่าเปลี่ยนนิดหน่อย
จะมีค่าบริการใช่
ค่าบริการ
อ่า
ครับประมาณนิดหน่อยพี่
อ่า แต่ถ้าเกิดใครโทรศัพท์มาสั่งก็สั่งออนไลน์แล้วไป
นิดหน่อย
ได้ได้
เปลี่ยนเองก็ราคานี้แล้วกัน
ใช่ครับก็ราคานี้
สั่งได้ใช่ไหมฮะ
อ่าราคา
ใช่สั่งได้เหมือนกันครับ
ราคานี้ส่งให้เลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
โอ้โหนี่ลื่นมากเลยว่ะ
อือฮึ
ใช่แล้วลืมมาพวกนี้ก็วัสดุจะเป็น
เป็นเซรามิก เบาเนาะทำไมเบามาก
คาร์บอนด้านนอกเนี่ยเป็นคาร์บอน
คาร์บอนเนาะ
หนึ่งคือ
ใช่ครับ
ได้ความเบาด้วยอย่างที่บอกถ้าเปลี่ยนตัวเนี้ยมันตัวเนี้ยจะหนักหน่อย
อ่า ลูกปืนเซรามิกด้วย
ครับ
หนักเห็นได้ชัดเลยตัวนี้ตัวเล็กกว่าจริงแต่หนักเนี่ย
ใช่ครับ
ลูกปืนเซรามิก
จะเห็นได้ชัดว่าเบาลูกปืนเซรามิกด้วย
จากประสบการณ์ในการใช้เนี่ยก็คือจะทำให้เวลาปั่นแล้วอะครับพอหยุดปั่นแล้วอะมันจะมีแรงเฉื่อยไปได้อีก
วิ่งต่อไปไกล
ดีขึ้นใช่ครับมันจะลดแรงตรงนี้แรงเสียดทาน
อืม แรงเฉื่อยพี่หน่อยยังรู้จักดีครับพักนี้
ใช่ นะ
<laughs>
นี่นะเฮ้ยผมไม่เข้าใจแล้วคุณไปเรื่อยเลยผมกำลังอินกับตรงนี้
อ่า
นี่ผมไม่เคยเจอจริงๆผมเห็นหลายคนเขาใช้นะ
เขาเรียกว่าลูกรอกซิ่ง
ลูกลอกลูกลอก
ใช่บางคนผมเห็นขายคนเปลี่ยนเยอะนะ
ใช่ครับ
ที่นักแต่งจักรยานนะเปลี่ยนกันเยอะดูดิ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วราคาไม่แพงแล้วก็เราคัดของมาแล้วค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นก็
ใช่สวยงาม
แนะนำมาที่ร้านเราได้เลย
จริงๆแล้วนะถ้าเคยอยากลองนะเอาราคานี้ก่อนก็ได้นะบาง
ไปชัวร์
อ่า
แบรนด์นี่หลักหมื่นนะ
ใช่จริงๆแล้วจะมีตัว
ใช่
บางแบรนด์นี้หลักหมื่นนะ
ท็อปๆที่เราบอกว่า
พันกว่าบาทเอง
ถ้าลูกค้าอยากจะได้แบบของเทพๆเงี้ย6,400อะไรเงี้ยมีของเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ไหมผมพูดถูกใช่
ใช่ใช่
อ๋อตัว
ไหมครับ
ใช่หรือ 20,000ใช่
แพงๆ ตัวนั้นตัวหลักหมื่นเลยเหรอ
ใช่ใช่มีของเหมือนกันพี่
อืม อืม
โอ้โห
ประมาณนี้
ผมว่าอย่างนี้ก็สวยแล้วนี่คาร์บอนใช่ไหม
ใช่ครับเอาเนี่ยที่เราคัดมาคือราคาไม่แพงมาก
ดูดิ
อืม
อ่า
เออจ่ายแล้วก็มีเห็นผลนะพูดง่ายๆ
คุ้มนะ
ผม
เห็นผล
พันกว่าบาทเอง 1,100
จำถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ที่ผมบอกหลักหมื่นเนี่ยแค่ตัวนี้ด้วยนะแค่ตัวเฟืองนี้นะ
ครับ ครับ อ่า
ไม่ใช่ตัวทั้งชุดนี้นะตัวนี้นะหลักหมื่นนะ
อืม อืม
ลองใช่ครับ
อืม
โอเคก็มาเปลี่ยนที่นี่ได้นะ
เพราะฉะนั้นอยู่ต่างจังหวัดอื่นๆเนี่ยเปลี่ยนที่นี่ได้หรือไม่อาจจะส่งตีนผีมาเนาะ
อืม อ๋
อยู่
เอาอย่างนั้นเลย
อ
อยู่เชียงใหม่
ครับ
นครนายกอื่นส่งตีนผีมาแล้วเดี๋ยวเราใส่ให้ค่าบริการไปแล้วส่งกลับ
อืม อืม
แล้วส่งกลับ
ให้ ใช่ครับแล้วก็ไปจูนตั้งเกียร์ใช่ครับแล้วหรือจะส่งเป็นกล่องอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไปให้ที่ร้านแถวนั้นใส่ให้
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ หมายถึงถอดมาทั้งชุดอย่างนี้
ใช่
อืม
ถ้าใครถอดจริงๆมันถอดง่ายนะตีนผีแค่หมุนน็อตเนี่ยออกมาปุ๊บแล้วก็ส่งมาทั้งอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยว
แล้วคุณจัดการให้เลย
ได้
พูดถึงเรื่องเกียร์แล้วนะเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวผมจะขอร้องให้เขาทำความรู้เรื่องเกียร์
เกียร์
ว่าเกียร์มันมีมาจากมาทำไมถึงมีเกียร์ทำไมต้องมีเกียร์เกียร์ทำหน้าที่อะไร
ครับ
เฮ้ยเขาท่าเนาะ
รักษาบำรุงเกียร์ยังไง
ใช่อยากดูต้อง
อ่า
ใช่
ติดตามไว้ก่อน
ติดตามไว้ก่อนนี่ขอบคุณแบรนด์แว่นแบรนด์ยี่ห้ออะไรนะ
อ่า มาเหรอ
ยี่ห้ออะไรครับอันเนี้ย
ยี่ห้อนี้
เขาแคโบใช่ครับ
แคปโป้ขอบคุณพี่แมนที่ให้ยืมใส่ลอง
นี่นะฮะ
อ่าสี
ใส่ดูนะฮะสี
เนาะ
สวย
สวยดี
แล้ว
900 ใช่ 980
900 กว่าบาท อ๋อสมมติคนที่เป็นสายตา
ใช่ครับสามารถใส่ได้ครับมันก็จะมีตัว
สายตานี่
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
เลนส์สามารถแบบตัดเลนส์ใส่ได้เสียบเข้าไปปึ๊บปึ๊บตรงช่วงร่องเนี่ยครับ
อืม
อ๋อ
บางตัวก็จะใส่ได้เลยนะปึ๊บปึ๊บเสียบเข้าไปในช่อง
อ่าครับผมอันนี้เพิ่ม
ก็คือยังไงนะอันนี้คือเลนส์สายตา
ใช่ครับเลนส์สายตา
ไม่ต้องใส่แว่นเลย
ใช่ครับ
แล้วตัดให้เลย
ใช่ครับ
มีช่างมาวัดสายตาให้เลย
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็ตัดปุ๊บเสียบไว้ในแว่นเลย
อันนี้ option นี้เพิ่ม
ใช่แล้วได้เลยนะ
ได้เลย
ได้เลย
โอ้โห
option นี้เพิ่มเท่าไหร่พี่แมน
อันนี้เพิ่มเท่าไหร่อย่างนี้
1,000 บาทครับ
ไอตัวเนี้ยนะ
เยอะนะผมซื้อแว่น900กว่าบาท
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็โอ้ไม่น่าถอดเลยกำลังดีเนี่ย
พันแล้วก็เพิ่มอีก1,000
ใช่ครับ
ปกติไปตัดแว่นวัดสายตาตัดแว่นเนี่ย
3,000
ครับ
ไม่ได้นะ1,000อ่ะ
ครับอ่าฮะ
โอ้โหนี่ได้ด้วยได้ clip-on เป็น clip-on ใส่ไปโอ้
เนี่ยมีสี
วันนี้นะมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ
โห แล้วก็ นัดกันเรียกเจ้าหน้าที่มาวัดสายตาให้เลยที่บ้านโอ้ยยอดนะ
ใช่ครับ ช่างแว่นครับช่างแว่นเออเขาเรียกว่าช่างอะไรนะ
ไหนเลยแล้วก็
อันนี้คือเขาชื่อช่างแว่นใช่ไหมครับช่างแว่น
นะ
<laughs> ช่างตัดแว่นช่างตัดแว่นนี่ก็สามารถคุยเรื่องจักรยานได้อีกนะครับเป็นพี่นักปั่นจักรยานเหมือนกัน
นะ นะ เหรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นช่างแว่นด้วย
ขอบคุณแว่นดีๆจากร้านพี่แมนนะครับโอเคขอบคุณ
ใช่ครับ ได้ครับผม
โอเค
ครับ
โอเคครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามความรู้ได้ใหม่
ได้ครับ
ได้ครับผม
เนาะหลาย
ชิ้นหน้า
อยากรู้อะไรคอมเมนต์ไว้
ได้
คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวจะจัดให้คราวที่แล้วล้างร
ได้ครับผม
ครับ
ถปุ๊บ รถที่ล้างขายไปเลย
ใช่ครับ
อะไรนะ
ประมาณ S Work
S Work
อืม
เขาถอดมาล้างแล้วประกอบให้ดู
ครับ
อืม
ประกอบเสร็จลูกค้าเอาไปเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวงวดหน้านี่เดี๋ยวจะให้เขา คุยเรื่องเกียร์ service เกียร์
คุยหน้าเรื่องเกียร์แล้วก็เดี๋ยวใส่เกียร์ไปที่รถ แล้วก็ขายรถไปเลย
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละจะต้องให้เขาให้ความรู้เรื่องเกียร์แหละโอเคครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผม
ได้ครับผม
นี่ครับ
นะใครสนใจนะมาที่ตรงนี้
ครับผมโอเคครับ
นะรับซื้อขายรับซื้อเทิร์นจักรยานมือหนึ่งทุกรุ่นนะ
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรในร้านเดี๋ยวติดตามคลิปเรา
ครับผมครับ ครับ
แล้วอย่าลืมติดตาม Bike Sure ด้วยเนี่ย
อ่าครับผม
เขามีอะไรนะมี YouTube Facebook ทุกอย่าง
ชื่อนี้เลยเหรอชื่อนี้
ใช้ Bike Sure หมดเลย
ไบชัวร์หมด
เห็นไหมเครื่องหมายการค้านะฮะเนี่ย Bike Sure คุณสามารถไปใน YouTube พิมพ์คำว่า Bike Sure พิมพ์ใน
ครับ
Facebook
ครับผม
พิมพ์ว่า Bike Sure คุณไปใน Line คุณ @ Bike Sure
ครับผม
มีอะไรอีกไหมเนี่ย TikTok Bike Sure หมดเลย
มีใบชัวร์หมดเลย
ได้เดี๋ยว
อืม
เนาะ
ไม่น่าจะ
โอเค
น้อง
ครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
น่าจะเปลี่ยน
เดี๋ยวผม
ครับเขาเป็น
หาอะไรในร้านนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
นี่ก็มีลูกค้ามานะโอเค
ได้
นี่